ช่วยด้วยไอ้เหี้ยพี่รอดพี่รอด
แล้วพี่รอดได้ไงอะ
วิ่ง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 
มาแล้ววิ่งเลย
ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะตัวเหี้ยอะไร
พี่
เอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
เปิดประตูไว้
เฮ้ยปิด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 
ปิด
ปิดปิดประตูปิดประตู
หมา
ปิดปิดอีก
หมา
นี่ไ
เฮ้ย
นี่อ่ะ
ง
เก่งว่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทริกไอ้ทริก
เฮ้ย
อุ้ยเฮียน่ากลัวกว่าเดิมอีก
แต่อันนี้เฮ้ยอ่านแล้ว
เอ้าอ๋อผ่านเลย
เฮ้ยผ่านแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยอะไร
กด
เฮ้ยอะไร
โอ้กดแล้วค่ะ
ไอ้เฮียน่ากลัวกว่าเมื่อ
โอ้
อุ้ย
กี้อีก มันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไม่อยากลงอ่ะ
ไม่อยากเล่นแล้ว
กูมืดไหมอ่ะ
ตา
โอ้
กล้องเดินแล้วไอ้ที่ใครโดดลงมา
เออ
กู
ต้องลงเหรอ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวกูไปโปรสิ
อ๋อนี่เปล่าให้ทางเข้านี้เปล่า
เนี่ย exit gate
เบรกเกต
ทางออกจริงไหมเนี่ย
อย่าบอก เออ
เอ้ยอัลมอนด์เต็มเลย
เฮ้ยเหรอมันเต็มเลยเหรอ
เฮ้ยมีเหรอเฮ้ยขอขวดขอขวดนึงขอขวดนึงขอขวดนึง
โอ้โห
โอ้ my god
ไม่รู้
เอ้ยอัล
โ
กูเก็บเลย
มอนด์ดีนะ
อ้
วิ่งเปรี้ยว
มึงดูดิเนี่ย
อ๋อ อะไรต้องทำอะไรอ่ะ
วิ่งเปรี้ยว
ไป <laughs> ไม่มีอะไรนอกจากปะ
แล้วมันคือไม่มีไฟฉายแล้วตรงนั้น
เออไม่ไฟฉาย
แค่ไฟฉายแม่งดอกอ่ะ
เดี๋ยวไปเนี่ยมึงต้องตามพวกกูให้ทันนะ
เอ้าไอ้เหี้ยไฟฉายไม่ติด
ไปเลยพี่เปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย ไปพี่ไปพี่นะพี่จำได้ใช่ไหมต้อง
อ๋อมันเปิดไม่ได้เว้ยเกตมันยังไงมันก็ต้องมืดอยู่ดี
ไม่เป็นไรพี่เปิด
เปิดไปเถอะเพราะว่าหนูมองไม่เห็นเลย
ไว้ดีกว่า
มองไม่เห็นใครแบบไม่เห็นเลย
ไปวิ่ง
เพราะคุณไม่ใช้แว่นออฟตัสซีโร่
วิ่ง ประตูนี้จำได้
อ่า
เข้าไป
เอ้ย
โอเค
โอ้
อ้าวทำไมรอบก่อนอะเจ
อะไรนะ
เราอยู่นาน
มันมีคนบูทไหมอ่ะ
ไม่เราเดินวนไงเราเดินวนนาน
อ๋อไม่ใช่อันนั้น normal ไง
อ๋อเออว่ะ
<laughs>
แล้วอันนี้เราก็ต้อง
อันนี้ normal ไง
ไปหาห้องเดิมไม่ใช่
เชี่ยแล้วไงแล้วไอ้ปูดมันรู้รหัส ตรงนั้นน่ะ
เออ
แล้วพวกเราทำไง
เฮ้ยพี่แต่ถ้าเกิดง่ายเลยนะไอ้ที่หนีผีไอ้ไฟกระพริบอะถ้าเกิดกูทำ super sonic ได้อะ
เออ
<laughs>
<laughs>
เหี้ย คือไป เรา save เกมไง save เป็นปะ
นั่นเลยดิ
ไม่มี save
ไม่มี save
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ต้องมีแน่
อย่างนี้พรุ่งนี้เราคงต้องเล่นแต่หัววันแล้วมั้ง
โอ้โหไอ้เหี้ยพอแบบเป็นแบบเปิด VHS ไม่โคตรน่ากลัวเลยว่ะ
VSS มันคือเปิดทำไม
วีซิง
อะไรนะ
VSS มันเปิดทำไม
ก็ ก็ทำให้มันไอ้นี่ไงเคยเห็นแบบกล้องเก่าๆวะล่ะนั่นแหละ
แม่งต้องเรียงไงวะ
อ้าวแล้วทำไมพี่อ้าวแล้วพี่เปิดเลยเปิดเลยแต่ฟัก อ๋อนี่คาเมล่าอ๋อ
รหัสคืออะไรหุ่นจะรู้ได้ไงวะ
ไอ้บุญมันบอกต้องทำให้
เปิดแบบบีวีโคตรได้ feel อะพี่บอกเลยได้ feel จัดอะ
ใครก็ได้แก้ดิ
พี่เล่นเป็นคาเมล่าดีกว่าวะน่าจะง่ายกว่า
เดี๋ยว
คอมเมล่ากับ VHS มาต่างกัน
2 เทเลไบต์5,100โคตรถูก
อ่ะ
7,450 มิลลิแอมโบ
โง่ปะ
เอ้าเฮียอ๋อมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วย The fuck
อืม
ไอ้คาวากิเนี่ยอย่างที่กูบอกไอ้เกตมันสลับบทบาทกันไอ้เหี้ย
นะนารูโตะ Next Generation หาชิบหาย
เฮ้ยอ๋อ
Generation ต่อไป
โอเคโอเค
มันต้องทำไง
รู้แล้วรู้แล้วคือฝั่งขวามันจะมีมันคือตัวอย่างที่เราต้องกดตามแบบสมมติไอ้ฝั่งขวามันมีฟินฟินหนึ่ง TNT จุด12เนี้ยเราก็ต้องหาในสามช่องนั้นอะว่า มีฟินฟินหนึ่ง TNT จุดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ๋อ โอเคคนอื่นแก้นะเพราะว่ากูแก้ไม่ได้คือข้อความมันขึ้นมาเป็นขีด
ไม่เข้าใจวะพี่ ต้องเห็นภาพอ่ะพี่แชร์จอได้ไหม
ได้
อ่าเห็นแล้วพี่
เนี่ยคือด้านขวาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่หาเลยเองเห็นว่าขวามืออะนี่คือสิ่งที่โค้ดที่เราต้องหาเนี่ยเองก็หาไปเลยเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ย
อืม
N N E G เนี่ย
ไหนวะ NEG คือตรงไหนวะพี่
ขวามือสุดเลย
ไหนอะ
ขวามือสุดอ๋อ NEG
เออ นั่นแหละถ้าเกิดไม่มีเราก็มาหาช่องต่อไป นี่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 เห็นไหมเนี่ยจะมีจุดหกอยู่เนี่ยแล้วเรากด
อ่า NEG
อันนี้เออว่ะ
แล้วกด Enter ใช่ไหม NEG ถ้าเกิดเจอแล้วกด
เออ
Enter
กดเลยไม่กดคลิกซ้ายเลย
เอาไปอีกซ้าย
อืม เนี่ยเห็นว่า optic ออฟอะไร OPC I3 เนี่ยไอ้ก็หาไป
LD
นี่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 
LD อ่ะง่ายอย่างนี้เลย
เออ อ่ะไปเชิญครับ
ไม่เข้าใจ
จอตัวเอง
เดี๋ยวใครปิดประตู เปิดดิ
ไม่ไม่ไม่มัน auto มัน
<laughs>
auto
อ๋อ
แป๊บนะเดี๋ยวผมเปิดไฟอ่ะ
จะเปิดไฟไง
มืดแบบไปดิ
เดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมเปิด
มึงไขเป็นอะไปโอ้โห
อ๋อใส่อยู่เหรอ
ใครอยู่ใครอยู่
เอ๊ password เหมือนเดิมเมื่อวะ
อืม
เหมือนเดิมมีว่า
เกมมันคืออันไหนอันที่สามคือนี่โหมองยากชิบหาย
ได้ละ แล้วก็รัน อ่ะอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ร้าน เรียบร้อยไป
ตอนหนึ่งใครออกวะดิสไอเปาไอเปาออกดิสเอ้า
วิ่งผีพุทธับ
ไปอยู่ร้านผัก ต้องการสมาธิมั้ง
เออไฟไหนนี่
เออว่าต้องฟังเสียง
เปิดลิฟต์ไง
ต้องฟังเสียง
ไม่ไม่ไม่มาทางนี้เราไม่ได้เข้าลิฟต์
อ๋อลืม
เขาริมแค่ไปเดิม
โอ้โหใช่เลย
เอ้า
แล้วก็ไป
แม่ง
เอ๊ะ
อ๋อ
มัน
เฮ้ยเจเจเดินแหลกหรือเน็ตกากโอเคเน็ตกาก
อันนี้ก็
เราต้องกลับไอ้ เปิดเกต
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย อ้าวไอ้เหี้ยไม่ทางนี้
มันเหมือนมันงงที่ pattern มากกว่า
ประตูที่หนึ่งนี่
อ้าว แล้วเราอันนี้
นี่ไง เออ
นี่
จำได้อยู่ประตูหนึ่ง
เปิดเด้งเรียบร้อย
อันนี้เดี๋ยวรอไปพร้อมกันนะ
บอกให้วิ่งด้วยนะคะ
นี่พวกเราเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย แค่ตานี้นะ
แต่ว่า กูก็ว่าทำไมคนอื่นไม่
วิ่ง
เฮ้ย
ฮะ
วิ่งเลยเหรอ
ไปเลยเหรอ
เหนื่อยจัง
เหนื่อยแล้วเนี่ยไม่ทัน
ไม่นะไม่ทัน
อ้าว
อ้าวกูก็ไม่ทันอ่ะ
ตายหมดเลย
แล้วทำไมกูทันคนเดียวอ่ะ
ไม่เองวิ่งก่อนคนแรกไง
มึงนำหน้าสุดเลยอ่ะเออมึงนำหน้าสุดเลยไปมึงเอาเลยลากยาวเลยเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งลง
อ๋อเออว่ะ
station อย่าเพิ่ง
ไป
ไปวิ่ง
วิวสาร ไม่นะไม่นะ
อย่าเบรก เรียบร้อย เบรกก่อน เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เนี่ย
ได้ เอาไปก่อนเลยก็ได้พี่
เออโอ้ยเฮียไม่ทัน
ไปนะ เอาพี่
ตาย
มันจะได้ละทำนะใช่ปะวะ
ทันหรอก พี่ไม่น่าย้อนกลับมาเลย
เฮียไม่ได้เอ้ยตรงนี้ประตูเฮียอะไร ออกประตูเข้ามา
เออ
เอาพี่ตายเหรอ
ช่วยด้วยไอ้เฮียพี่รอดพี่รอด
แล้วพี่รอดได้ไงอ่ะ
พี่ย้อนกลับมาทันพี่เข้าไอ้ตรงนั้นพอดีไง
ไม่พี่มัน อ๋อพี่เข้าท่อ เดี๋ยวรอเปิดแล้วกูวิ่งเลย
คือเราคือไม่คือเราต้องอยู่ตรงท่อก่อนเว้ย
ไปละ
ไม่งั้นมันวิ่งไปไม่ทันมันวิ่งไม่ทันนะกลับมากลับมากลับมา
คือ
เอ๊ะ เฮ้ยทันเออเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันเราต้องรอข้างหน้าเลยเราต้องรอข้างหน้าเลยเนี่ยเราต้องลองนี้เลย
โอ๊ย นี่เหรอ
ใช่เราต้องลองนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว
อะกระซวกกันหมดนะ
เห็นปะ
เออ
มองไม่โดนแสดงว่ามันอยู่ข้างบนกันหมดเลย
ใช่เนี่ยพอเปิดปุ๊บเราวิ่งเลย แก๊สแก๊สแก๊ส
แก แก แก
เหนื่อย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 โอ้ยทันไหม
เห็นปะเออ
มือสั่นนี่คือ
หายใจไม่ทั่วท้องเลยวะ เตรียมครับเตรียม
แล้วพอขาวแล้วมันก็สั่นนิ่งๆ
แก๊สแก๊สแก๊ส
แก แก แก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ยเกือบ
โอ้
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู มันจะมีบางห้องที่ประตูถูก แล้วมันจะไม่ใช่เก๊ะ เหมือนไอ้ที่บุญเจอ
โอเค
เอ้ยกูยังไม่ไปนะ
รอรอบหน้ารอรอบหน้า
รอ
เออมาแล้วไม่แล้ว
ไม่ทันไม่ทัน ดีหน้ากระดานเลย
Let's go
โอ้ยเหนื่อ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 ย กูย้ำชิปเลย
น่าจะห้องนี้นะ ที่บุญเจอ นี่อ่ะ
นี่ไง station หรือ run คะ
ไม่ loading เนี่ย
เอาไงดี
เออสรุปเราไปตรงนั้นไม่มีประตูนะกูว่า
แสดงว่าต้องไปฟันเนาะ
ใช่ไหมพี่
ไม่รู้
ลองไป
เราไม่เจอห้อง
ว่าพี่
ฟันไหม
ลุงเลยนะ
อ่ะไป
เออลองไปฟัน
เออ แล้วตอนนั้นไม่เห็นแสงสว่างเลย ไม่เห็นอะไรเลยที่แบบเป็นชี้นำทางอ่ะ
เออ ไม่เห็นคำว่าแสงเลยมันมีแต่ประตูทางตัน ในช่องนี้ช่องตันๆ
ไม่รู้กูเก็บ stamina ไว้
เก็บเป็นหน้าแต่ถ้าเบรกเกตนี่วิ่งสุดทางไวแล้ว แล้วเทโปอ่ะพี่โปเบรกเกตวิ่งไปเลย ซุปเปอร์เซฟ
ขนาดนี้กูไม่ค่อยซีเรียสว่ะถ้าตายมันก็วิ่งใหม่ กูก็แค่นั้นเออกูเลยไม่ค่อยกลัวด่านนี้กูกลัวเลยเฮียแค่นั้นแหละ
นี่
นี่ขำยิ่งขำแล้วพอขำแล้วเมาก็สั่นแล้วแม่ ในเกม
เออแล้วตัวละครมันเหมือนขำจริงนะ
มัน
เออ แล้วโชว์มันก็ขำไปด้วย
โหพี่เจี๊ยด ดูรู้เลยว่าใครแหลกอะ เกตแม่งเดิน smooth มาก อาจารย์นี่
ออกด้วยเหรอ
แบบ 8 บิตเลยอะ
เออว่ะ
ดูดิเกตดูดิ
เออว่ะ
เนี่ย เออ อืมนะทำใจทำใจครับทำใจรอ
เดี๋ยวมันใหญ่
ต้องวิ่ง
โดนซั่วอะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอ้วิ่งเลยนี่น่าเจ็บใจที่หาย
ใช่เหรอตอนนั้นเลยเหรอตอนนั้นไม่เห็นเลยนะ
เออผมก็ไม่เห็นเว้ย
วิ่งมา
ทำไมกูเห็นคนเดียววะหรือกูตาฝาด
เพิ่งเห็นเออ
อืม
เออ
ไม่วะ
มันจะเป็นห้องสีส้มๆพี่แสดงว่าก็ไปถึงไอ้นี่แล้วเหรอไอ้ที่มันเป็นตุ๊กตาถือลูกโป่งอะ
ฮะ
โอเคอันเนี้ยมืดละ
อืม พี่ว่าใช่แล้วเริ่มแล้วเฮ้ยแฟช
คุณมีใครมีไฟฉายแป๊บนึงแป๊บนึง
แฟช
ใครมีไฟฉายปะ
อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
เอ้ยมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งมาเรามาผิดทาง station อะถูกแล้ว
เออ
เอ้าทำไมเสียงเงียบไปวะ
เออเสียงเงียบ
เออ
ไม่รู้อะไอ้เหี้ยแต่วิ่งแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่ตามไม่ตาม
อ้าว อ้าวเหี้ยอะไรวะ
แสดงว่า
นิ่งก่อนนิ่งก่อน
ไม่รู้กูหันไป station ก่อนแล้ว
ไม่ไม่ไม่นิ่งก่อนนิ่งก่อน เอ้าไม่ตามจริง
เอ้า
อ้าว
เดินกลับไป
แต่
อะไรวะ
พี่เดินกลับไป
มันอยู่ฝั่งนั้นนะมึง
เออเดินกลับไป
มาดูก่อนดูก่อน มันหลอกหรือเปล่ามันหลอกเฉย
เออมันหลอกเป้า หลอกให้เราไป station อ่ะ
กูเห็นหน้ายิ้มเลยนะเว้ยเมื่อกี้อะ
เออกูก็เห็นเหมือนกันหน้ายิ้มอ่ะแต่มันหายไปแล้วหน้ายิ้มมึงดูดิ
ๆดีนะพี่ไม่เห็น
เรากูอะกว่าจะหันมาอีกฝั่งหนึ่งได้โคตรแหลก
กูบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งไปให้คนมีไฟฉายอะไป
พี่ไม่มีนะตอนเนี้ย เมื่อกี้ไม่ฉายมันเก็บไม่ได้อะ
มึงมีปะ
นี่ไอ้เหี้ยไฟฉาย แป๊บหนึ่ง
เก็บได้ปะ
อะ
ฮะ
มันอยู่ตามอีกอะ เดี๋ยวนะ
ดูว่า station วะ
ขอปรับกราฟิกแป๊บนึง
มัน
อืดมาก กูไม่ปรับแล้วตามมีตามกรรมไม่ใช่
มันยังไงวะ
หรือเราต้องวิ่งไปถ้าเราวิ่งไปเราก็ตายอยู่ดีป่ะถูกป่ะ หรือเราต้องไป
เออ
เป็นเด็กนั่น
station
ไปทาง station ดีกว่า
อืมเพราะว่าไป station แล้วมันวิ่งตามใช่ป่ะ
เมื่อกี้ไม่พูดเหี้ยเลยแม่งเงอกูเก็บไฟฉายวิ่งเลย
เออ
พี่โกเอ้ยไฟฉายตรงนี้เก็บกัน
เก็บมา
เด็กแล้วกูตกใจเปิดสองคนเลยไหม
เปิดสองคนอยู่เนี่ย
แล้วกูล้างท้าย กูรีบไฟมัน
ตกใจหมด
เออ
ยังเนี้ย
วิ่ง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 
มาแล้ววิ่งเลย
ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้
มันชิดขวาตอนเนี้ยผมจะได้ดูว่าอันไหนเป็นช่องประตู
โอเคโอเค
แล้ววิ่งเข้า
เฮ้ยมันดูวิ่งไวจังวะ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย นี่ไงกูบอกแล้วอ้าวแล้วกูตาย
ไอ้ควาย
ไอ้ที่มันไม่เห็นมันไม่มีเรนโบว์อ่ะ
เห็นปะ กูบอกแล้วว่ามันจะมีอิฐให้เห็นเว้ย
เออมันไม่มีเรนโบว์ ไม่แต่มันไม่ใช่
มันไม่มีเรนโบว์
แต่ทำไมกูเห็นคนเดียวรอบที่แล้วอ่ะ
เรนโบว์ไง
ไม่รอบที่แล้วไอ้นี่มอง วิ่งวิ่งอย่างเดียว
คือที่ไม่เห็นนะเพราะว่ามึงบอกว่าเป็นเรนโบว์เลยพวกกูเลยจะหาแต่เรนโบว์ไหนวะเรนโบว์
จริงหาแต่แสง
กูบอกว่ามันจะเป็นเรนโบว์แล้วห้องมันจะเป็นห้องสีอิฐด้วยมันเป็นอิฐอิฐ
หาแบบสีลุงๆอ่ะ มึงไม่บอกห้องสีอิฐมึงบอกแค่เรนโบว์ไอ้เหี้ยเออ
อืม <laughs>
อันนี้ห้องอะไร
ตู้ ไหนวะไม่ใช่ตู้นี่หว่า ไม่ทำไมภาพ อ้าวพี่มีไฟฉายเหรอ
เอ้ยไม่ตาย
อ้าวผมก็ไม่ตายนะ
เอ้า
กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเอ้ยเนี่ย
อันนี้อ่ะ
มาไปเลยก็เจอ แต่นี่ไม่มี
บางทีมันไม่อยู่เลขหนึ่งอ่ะ จะบอกนะอพาร์ตเมนต์เหรอ
ไอ้ รูปเด็กอะไรนั่นน่ะ ถามงี้ดีกว่าพี่ดูจบปะ
ดูจบเลยไม่เขาอันนี้อัปเดต
เพราะว่าหนูอะไปดูอันที่มันอัปเดตใหม่มาด้วย
อ๋อ
Generator High
นี่
Voltage
นี่ไม่เคยดู
West Substation East Substation คืออะไรอ่ะเป็นทิศบอก
เฮียตกใจหมด
ใช้ไง
Station แปลว่าอะไรวะกูคุ้นคำนี้มากเลย อ้าวมันก็มีห้องนี่เดี๋ยวอันนี้ห้องที่เรามา
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ไหนห้องไหน
อ้าวแล้วห้องเนี้ย
มันยังไม่เคยเปิดนี่ไม่เคยไปนี่
เนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยวงกดไอ้คิด
ไป
ฮะ
วงกดชัวร์
ของมงกฎหมาเหรอ
ตอนแรกผมเปิดไม่ได้ประตูเนี้ย
ไม่เราต้องแบบมันอยากให้เราเปิดอันนั้นก่อนหรือเปล่า
เออ
เป็นตะคริปไงเป็นตะคริป
เปิดเป็นพิธี
นี่ไงโอ้โหโอ้โหเหี้ยน่ากลัวว่ะ
เงียบจัง
นี่เกมมันก็ทำดีเกินที่100ที่150
เฮ้ย
แอลมอน
เออ
เอาปะหนู
กูต้องมานั่งสับไอ้นี่หรอ
ไว้เยอะปะเออเก็บแล้วกันไหนๆก็ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีของเลยแบ่งไม่คิดจะแบ่งหน่อยมีดละ
มีตัวละ อ๋อนี่ก็กดไม่ได้นี่ออนไม่อยู่แล้ว
อะไร ข้างหน้านั่นอะไร
มีประตู 3ประตู1 2แล้วก็ตรงนู้น
แสดงว่าก็ต้องเปิดสามอันถูกปะโอ้โห
เนี่ยตรงนี้ น่าจะมีประตู
ถ้านับมันเก้าอัน
เฮ้ยเงาใครอ๋อเงากูเหี้ยตกใจ
สถานที่ไม่น่าไว้ใจสุด
ไม่รู้เสียวเสียวมอนมาก
เดี๋ยวหลังเลย
เออ
ๆจริงโอ้โหแล้วมันแคบมากเลยนะ
อะไรคันโยก คันโยก
มันจุกยากอ่ะเอาง่ายๆอ่ะแล้วยิ่งคนที่ frame rate
เฮ้ยนี่ ไงเปิดได้
ไหนเปิด
สภาพ สภาพควายๆอย่างนี้ก็จะยากหน่อย
ได้ละ เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ว่ามันแม่งต้องมีของวะ <laughs> มันมีแน่นอนเลยว่าด่านนี้
แล้วเนี่ยทำไมใช้ไม่เห็นได้ไม่เหมือนอันนั้นเลยอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่ถ้าเกิดเนี่ยมันต้องมีไฟสีแดงอย่างนี้
โอเค
อืมน่ากลัวว่ะ
มาคนละทางกับเมื่อกี้นี่
เนี่ยทางนี้นี่
เนี่ยสีแดงๆเนี่ย
อ๋อคือเปิดได้ครบเก้าอันเหรอ
ใช่
อันนี้เปิดยังอ่ะ
ไม่ต้องมีไฟ เปิดทุกอันเลยนะเปิดทุกอันเลย
อ๋อ
อ่ะพี่แสก
กดไม่ได้เปิดไม่ได้
ไม่อันนั้นเปิดไม่ได้หมายถึงเกตนี่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ
แปลว่าอยู่ในห้องนี่แหละ
อุ้ยโอ้โหตกใจเฮ้ยหลอน
เอาป่ะมัน drop ไง
เอ้า
drop ไม่เป็น
หัวใจเต้น
หลอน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 
โอเคภาพหลอนกูมาละ
กู drop ไม่เป็นไง
ดร อปไม่ได้เลยที่ผ่านแล้ว
โอเคภาพหลอนกูมาแล้วไอ้น้อง
ไปถ้างั้นต้อง speedrun แล้ววะ
กูยังไม่เจอผีเลยทำไมค่า sanity กูลดวะ
มันอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็อุ้ยนี่ไงเฮีย
เอ้ย เฮ้ยกู drop ได้กูได้
เออ
เอ้า
แล้วโอ้โหค่ายนี่กูก็หมดพอกันเลยค่ะงั้นกูแดกก่อนเนาะ
ไหนก็เลยดรอป backspace เหรอ
กดไอเว้ยกดไอแล้วมันจะขึ้นค่า status มึงอะว่าแบบมึงโลอะเห็น
เฮ้ยเออว่ะเชี่
โอ้โห
ป่ะเห็นป่ะเนี่ยนั่นน่ะ
ยเออโอ้โห
sanity จะหมดแล้วอีกนิดเดียว
เออมึงอะแอลมอนเลย
โอเค I say
ไปไปรีบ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 กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
goodbye
เฮ้ยเอ้าไอ้เฮียประตูนี้เฮียนี่เปิดอีก
ใจ บอกลา
ไป ไปไป
ใจ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
sanity
เฮ้ยอะไร
งำ
อ๋อโอ้
เฮ้ยเจอแล้ว
แล้ว
เอ้ยขอไฟฉายขอไฟฉาย
งำ โอ้รอดแล้วรอดแล้ว
อ๋อครึ่งหลอดเหี้ย
โอเคโอเค เออโอ้โหเจ๊แม่งมีให้ดูอย่างนี้ด้วย
ดี ดีนะเข้าประตู
ไงก่อนจะเจอไอ้เหี้ยกูนั่งไล่คีย์บอร์ดอะ R F T G ไอ้เหี้ยกูไล่เลย
ดี
ดีแล้วดีแล้วทำต่อไป
ดีนะวิ่งเข้าประตูนี้เลย
แล้วแม่งไกลมากไอ้เหี้ย
flashlight อีกอะ
แล้วทุกคนไปไหนกันน่ะ
เดินเดินเข้าประตูมัน นี่นี่นี่มารับ
โอเค เอ้าแล้วเอ้ามึงกูกลายเป็นโซนิกแล้ว
อ้าว
อ้าวงั้นมึงวิ่งนำไปเลย
กูกลายเป็นโซนิกเฉยเลย
วิ่งนำเลย
มึงวิ่งนำไปดิ เออวิ่งนำไปอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆมันขวางทาง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะตัวเหี้ยอะไร
พี่
เอ้ย
พี่
ตัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
เปิดประตูไว้
เฮ้ยปิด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 
ปิด
ปิดปิดประตูปิดประตู
หมา
อีกปิดอีก
หมา หมา
หมา
มาหา
หมา
เออมันหมา
กูซินิตี้กูลด
โอ้ยรถหวบเลยรถหวบเลย
โอเค โอ้มันคือหมาหน้าคนเราต้องไปไล่เปิดสวิตช์ด้วย
หมาหน้าคนคนหน้าหมา
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าประตูอยู่ไหน
โอเคเอาเป็นว่าอย่าวิ่งดีกว่า
ไอ้เหี้ย
งาน เกือบวิ่งไปให้หมาแดกแล้วเมื่อกี้
โอ มันจะมีวิธีทำให้หมา stun อยู่อ่ะกูจำไม่ได้ว่ามันคือการใช่ใช่แต่ว่ามันจะ
เฮ้ยเชี่ยหมาสตันด้วย
stun แค่แป๊บเดียว
หายไปไหนคนหนึ่ง
อัดไง
ก็กูยังอยู่ในห้อง ที่แบบว่ามึงปิดประตูแล้วก็เออเนี่ย
คือมันไปไม่ได้คือมึงก็ยังจะอยู่เหรอ
<laughs> มันอยู่ข้างหน้าเลยนะ
มันไปได้เว้ยเพราะว่า quest มันอยู่ตรงนั้น
โอ้ยเฟ
quest อยู่ตรงนั้นแต่ผีอยู่
quest แค่
สอยู่นู้นได้เฮีย
ตรงนั้นแล้วมึง
กู
เอ้ย
จะไปได้
หยุดโซนิกอะ
ไม่คือผีอยู่ตรงนั้นคือมึงจะไปเหรอ
ไม่รู้มันต้องไปใช่ป่ะล่ะถ้าตรงนั้นไม่มีประตูอะ
มันมีอีก2-3ประตูเลยนะเพื่อนที่ยังไม่ได้ไปอะ
ไปไป
เอาวะล่ะ
เราไปดูก่อนไปดูที่อื่นกัน
เนี่ยกูวิ่งไปแม่งห้าไหนกูวิ่งกลับ
อันนี้โล่งไม่มีเลยไหม
ไอ้ประตูนั้นนะพี่เปิดยังในข้างนอกอะนะ
หันคอได้ผักไอ้เหี้ย
เออ
เอาไม่เปิดไอ้เหี้ย
เฮียแสดงว่าชัดเจนละ
เออกูบอกแล้วไอ้เหี้ยว่า quest อยู่ข้างหน้า
นี่อะไรแดงๆอ่ะตรงเนี้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
แล้วจะไปยังไงอะหมามันคุมอยู่อะ
ไปเฉยไป มันต้องจูไปว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไร เอาไฟฉาย2อันให้มาทำไมนักหนาวะมาเก็บแม่งเลยอะ
ใช่ มันมีหมดไหมไม่มี
ค่า sanity กูโอเคจะหมดละ
ของแซลมอนเลย
ถ้าเปิดประตูนี้ไป
QE QE
มันจะเจอหมา
ลองไหม
เอ้าเอาประตูนี้เหรอ
ฮะ
โอเคโอเคโอเค
ใช่พี่เนี่ยประตูข้างหน้าเนี่ยคือมีหมาอยู่ตัวนึง
งั้นเดี๋ยวพี่ถอยให้เองก่อนแล้วกันเผื่อมันอยู่
โอเคถ้าผมเปิด
วิ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่โกปิดประตู
ไม่ให้คนวิ่งปิดดีกว่า
นั่งอยู่น่ะ
ให้มันนั่งอยู่อะ
เออ ใช่ไหมน่ะ
โอ้โหตกใจเฮ้ยอัลมอนด์อัล
พี่
กูตกใจเลย
มอนด์
โอ้
เย้ย
เฮ้ยพี่อ๋อ
จิบหายแล้วกิด
โอ้ยทำไมไป อ๋อ
เออ
โอ้ยค่ะของกูก็จะหมดเหมือนกันว่ะ
ไปเฮีย เฮ้ยแต่มันนั่ง
โห
เรา
อยู่เหรอพี่ว่าต้อง
ไปสักคนเลยไหม
ลองก้มไปไหมลองก้มไหม มันอยู่นี่เหรอ
เออข้างหน้าเห็นไหมน่ะกล่องเหลี่ยมๆนั่นนะใช่นะ น่ะ
เนี่ย
น่ะข้างหน้านะดำๆเหลี่ยมๆน่ะ
อ๋อ
เห็นใช่ไหม
เห็นเห็นเอาแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ยกูหลอนแล้วอ่ะโอ้ยแหลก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 โอ้โหแม่งยิ่งหลอนยิ่งแหลกไว้เหี้ย
อ๋อพี่คิดว่ายางรถ
ไม่รู้กู drop ไปใช้ ก็กู drop ได้ โอเคกูรู้วิธี drop ของละ อ๋อเออนี่ไงกูได้พี่ดับของแล้ว กด กดไอขึ้นมาเว้ยเสร็จแล้วเอา
เมื่อกี้มีประตูอยู่นะเกตไปดูประตูนั้นก่อนไหม หรือจะดูประตูไกล
กูรอขีดในห้องนี้นะเดี๋ยวกูก็ขีดแหละกูไม่มีอัลมอนด์อะ
เมื่อกี้มันหายไปไหนอะ
โอเคไทตี้หมด
อ๋อโอ้พี่ตายวะ
บายบาย
บ๊ายบายเจ็ด
เปิดประตูนี้ก่อนตาย
วิ่งเลยมึงเปิด
นี่แหละตัวแตก
ดู นั่นไหนๆกูก็ใกล้ตายแล้วกูลองวิ่งดูแล้วเนี่ย
แล้วทำไมมึงไม่